สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรัง เลือกทานอาหารโปรตีนอย่างไรนะครับ ในเรื่องของโรคริดสีดวงทวารและก็ท้องผูกเรื้อรังนะครับมันเป็นโรคที่ สร้างความเครียดความกังวลให้กับพวกเราทุกท่านที่ป่วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในเรื่องของอาหารการกินนะครับโดยเฉพาะในเรื่องอาหารกลุ่มโปรตีนนะครับโปรตีนนั้นเป็นสารอาหารสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกายของเราเลยนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกทานโปรตีนนั้นไม่ถูกต้องมันก็จะทำให้ร่างกายของเราก็เกิดการอักเสบได้เช่นเดียวกันนะครับผมเองวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าเราควรจะเลือกทานโปรตีนอย่างไรนะครับที่มันไม่ส่งผลกับร่างกายของเรานะจากประสบการณ์ที่ผมรักษาคนไข้จริงในคลินิกก็เอามาฝาก ทุกท่านนะครับนะ ในไลฟ์นี้นะครับผมจะไม่ลงลึกในกลไกการเกิดโรคนะครับท่านใดที่อยากจะรู้นะครับว่าที่มาของการเกิดโรคเป็นอย่างไรนะครับ ท่านเข้าไปดูใน EP ที่168นะครับ EP 168 ทำ4ข้อนี้โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังหายไวแน่นอนนะครับใน EP ที่168ในช่วงแรกผมก็จะพูดถึงในเรื่องของกลไกการเกิดโรคทั้งหมดว่าโรคมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับใน part หลังก็จะเป็น part ที่เกี่ยวข้องกับอาหารแสลงทั้งหมดอาหารแสลงคือ อาหารที่เป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราทำให้โรคริดสีดวงทวารของเรากำเริบขึ้นไม่หายสักทีหนึ่งแล้วก็ตัว ท้องผูกเรื้อรังมันก็ไปหายสักทีหนึ่งนะครับใน EP ที่168แล้วก็อีก EP หนึ่งก็คือ EP ที่279 279นะครับ โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรัง ไม่อยากผ่าตัดต้องทำอย่างไรนะครับโรคริดสีดวงทวารหลายท่าน เราก็มีทางเลือกหนึ่งก็คือต้องไปผ่าตัดแต่หลายท่านที่ผ่าตัดมาแล้วมาเล่าให้ผมฟังนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายผลลัพธ์ออกมาสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ง่ายตามที่เราต้องการนะครับบางท่านนี่คือกลั้นอุจจาระไม่ได้เลยก็มีนะครับซึ่งเราก็ต้องทนแบบนั้นไปตลอดเวลาดีไหมครับที่เราจะหาวิธีทางที่ไปรักษาที่ต้นเหตุแล้วให้โรคมันหายไปนะครับนะฮะ ในเรื่องของอาหารแสลงนะครับเรื่องของ อาหารที่เป็นโปรตีนนะครับ สิ่งที่พวกเราทานได้กันนะครับพวกเราที่ป่วยนะครับทุกท่านสามารถทานได้เลยนะครับอาหารที่ทานแล้วปลอดภัยนะครับอาจจะขัดแย้งกับหลายๆท่าน ที่เป็นผู้รู้นะครับแต่ว่าก็เคารพในตัวของผู้รู้เหล่านั้นนะครับแต่ว่าท่านใดที่อยากจะใช้แนวทางของ Mor-A ก็ไม่ว่ากันนะครับผมเองก็เอาสิ่งที่ รักษาจริงในคนไข้นะครับได้ผลเอามาฝากทุกท่านนะครับ อาหารที่เราทานได้เลยนะครับก็คือนะฮะหมูนะครับอาหารที่เป็นโปรตีนก็คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาว นะครับหมูก็เป็นหมูสันในหมูแดงอย่าเอาหมูติดมันเอาหมูสามชั้นนะครับพยายาม ใช้หมูเนื้อแดงหมูสันในนะครับส่วน เต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับเต้าหู้ถั่วเหลืองก็ให้ใช้เต้าหู้ถั่วเหลืองที่หลอดสีขาว แบบเป็นเต้าหู้แผ่นสีเหลืองสีขาวที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเราอย่าไปทานนะครับนะคนเราที่เป็นโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังเราอย่าไปทานเราเลี่ยงนะครับเพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่าไม่สะอาดไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เต้าหู้เหล่านั้นเขาจะตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูอร่อยนะครับอร่อยปลอดภัยสะอาดนะครับ แต่ว่าตัวน้ำส้มสายชูนั้นนะครับมันทำให้ไปเร่งการอักเสบทำให้ก้อนริดสีดวงเราโตขึ้นท้องผูกเรื้อรังมันจะเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นก็คือตัวน้ำส้มสายชูนั่นเองนะครับตัวตอนแต่ว่าถั่วเหลืองก็ทานได้นะครับก็แนะนำให้เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองที่หลอดสีขาวแบบแพ็คที่แช่น้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนั้นก็ไม่เอานะครับในกลุ่มโปรตีนเหล่านี้เราทานในสัดส่วน 60-70% 60-70% นะครับส่วนผักล่ะคุณหมอผักที่ทานได้คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับผักกาดขาวผักคะน้าผักกวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับกวางตุ้งก็เป็นกวางตุ้งต้นโตนะครับแล้วคะน้าก็เป็นคะน้าต้นโตนะครับผักนะครับทานในสัดส่วน 30-40% นะครับ 30-40% โปรตีนนะครับเราทานในสัดส่วน 60-70% ผักทาน 30-40% นะครับสังเกตว่าผมเน้นโปรตีนนะครับโปรตีนแต่ว่าต้องเป็นโปรตีนที่ปลอดภัยและไม่ไปเร่งการอักเสบในโรคริดสีดวงทวารของเราท้องผูกเรื้อรังของเรานะครับจำแค่นี้นะฮะแล้ว เครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับ ผลไม้ล่ะผลไม้คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับอ้าวคุณหมอไม่พูดถึงข้าวเลยนะครับในสไตล์ของหมอเอแพทย์แผนไทยนะครับนะผมเองให้ทานข้าวนะครับ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยง2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับข้าวก็เป็นข้าวสวยข้าวขาวนะครับข้าวขาวเรานี่แหละครับนะฮะทานแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงนะครับส่วนไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องแล้วก็แป้งน้ำตาลอื่นๆนะครับผมเองจะให้ท่านงดไปก่อนนะครับให้งดไปก่อนนะครับ นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารที่เป็นแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตนะครับพอเราทานเข้าไปแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เราใช้พลังงานเรา ใช้พลังงานไม่หมดนะครับจริงๆก็เป็นอาหารทุกอย่างนั่นแหละครับนะแต่ว่าโดยเฉพาะแป้งน้ำตาลนะครับพวกไขมันนะฮะถ้าเมื่อไหร่เราใช้พลังงานไม่หมดนะครับร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนไปสะสมในรูปของไขมันนะครับซึ่งตัวกลไกรายละเอียดตรงนี้นะครับผมอธิบายใน EP ที่168แล้วก็279นะครับว่าทำไม Mor-A ถึงต้องให้งดข้าวแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเพื่ออะไรนะครับเพื่อทำให้ไขมันในเลือดของเราลดลงนะความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะต้องไป จัดการก็คือภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเรานะครับเรื่องของร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ SLE นะครับแล้วมันเกิดรูมาตอยด์โหนดเกิดเป็นก้อนริดสีดวงทวารเราขึ้นมาซึ่งใน EP 2 EP นี้นะครับเดี๋ยวพอ EP 279 ผมจะพูดอย่างละเอียดเลยนะท่านไปฟังได้นะครับก็ไม่อยากให้ไลฟ์นี้มันยาวนะครับนะก็จะขอเข้าเรื่องเลยนะครับเข้าเรื่องเลยละกันนะครับนะฮะโปรตีนที่ทานได้ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่ามีหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองเช่นหลอดสีขาวหมูก็เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงไม่เอาหมูติดมันนะครับพยายามเลี่ยงหมูติดมันเลี่ยงหมู3ชั้นนะครับส่วนเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองที่หลอดสีขาวแบบเป็นแผ่นสีขาวสีเหลืองนะครับหรือเป็นแพ็คที่แช่น้ำเราไม่เอานะครับโปรตีนเราทานได้ในสัดส่วน 60-70% นะครับ ตัว โปรตีนที่ผมจะพูดนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ผมเจอในคลินิกนะครับแต่ว่าถ้าท่านมาเป็นคนไข้ของ Mor-A แพทย์แผนไทยณัฐปราชญ์คลินิกแพทย์แผนไทยแล้วนะครับนะสมัครใจที่จะมาเป็นคนไข้กันแล้วผมเองจะให้ท่านงดทานเด็ดขาดนะครับงดทานเด็ดขาดแต่ท่านมาฟังนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับสิ่งที่ผมเจอตลอดการรักษามา14 ปีก้าวสู่ปีที่15นะครับพบว่า โปรตีนที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับมันไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรา แล้วก็ทำให้ตัว ริดสีดวงทวารของเรานั้นมันก้อนมันโตแล้วอักเสบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนะโปรตีนที่ จะบอกว่าห้ามทานถ้าเป็นคนไข้ Mor-A นะครับหรือท่านควรจะหลีกเลี่ยงนะครับก็คือเนื้อวัวเนื้อควายนะครับเนื้อวัวเนื้อควายนี่ควรงดเด็ดขาดเลยอย่าไปทานนะครับเนื้อวัวเนื้อควายอันนี้แรงนะครับแรงมากนะครับเจอในคลินิกเจอในคนไข้เลยนะครับเนื้อวัวเนื้อควายนะครับกบเขียดหนูเต่างูอาหารป่านะครับกบเขียดหนูเต่างูอาหารป่าหลายท่านชื่นชอบอาหารที่มาจากธรรมชาติอาหารป่านะครับท่านเป็นริดสีดวงทวารอยู่แล้วนะครับมันจะปวดอักเสบนะครับปวดอักเสบเลยนะครับ นะฮะพวกเก้งพวกกวางนะครับก็จะเป็น อยู่ในร้านอาหารนะครับบางจังหวัดนะบางแถบนะครับ เป็ดไก่ห่านนกนะครับโดยเฉพาะเป็ดไก่นะครับหลายท่านก็ทานประจำไก่นี่ทานประจำเลยนะครับคนที่เป็นริดสีดวงก้อนมันจะอักเสบขึ้นมามันจะปวดทรมานนะครับนะเป็ดไก่ห่านนกนะเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับพวกไข่คุณหมอไข่นะเป็นอาหารยอดฮิตเลยผู้รู้บอกว่าเป็นโปรตีนที่ดีมีประโยชน์นะครับอันนั้นก็เคารพท่านนะครับมีประโยชน์จริงนะครับแต่อีกด้านหนึ่งมันเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับเราก็อย่าไปทานนะครับก็คือ ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาไข่มดแดงไข่ปลาทุกชนิดเลยนะครับมันมีอัลบูมินในไข่ที่ไปเร่งการอักเสบนะแต่ไข่ก็มีโปรตีนสูงนะครับไม่เถียงเลยนะครับมันจะมี2ด้านด้านที่ดี ดีมีประโยชน์ก็จริงแต่อีกมาอีกด้านหนึ่งมันไม่ได้การอักเสบเราควรหลีกเลี่ยงนะครับพวกไข่ทุกชนิดนะครับไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาไข่มดแดงไข่ปลาทุกชิ้นเราก็ควรจะเลี่ยงนะครับ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมวัวนะครับนมวัวพวกนมวัวเนยชีสนะครับหลายท่านก็ดื่มนมวัวเป็นประจำนะครับดีมีประโยชน์จริงไหมคุณหมอดีมีประโยชน์นะครับแต่อีกด้านหนึ่งมันด้วยการอักเสบเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนมวัวเนยชีสนะฮะหลายท่านก็ ชีสก็ทานประจำนะครับหรือนมเนยชีสมาในรูปของ เบเกอรี่นะครับขาดไม่ได้นะครับนมพวกนมเนยชีสนะฮะนะครับขาดไม่ได้เลยเป็นส่วนประกอบของเบเกอรี่แล้วก็อร่อยด้วยนะครับนะฮะ พวกหางนมเหรอคุณหมอ หางนมหรือเวย์โปรตีนนะครับหลายท่านก็ ออกกำลังกายอยู่นะหรือบางที ตัวเวย์โปรตีนจะมาในรูปของอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมถ้ามี ส่วนประกอบของเวย์โปรตีนแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับคนที่ไม่ป่วยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนะฮะไม่ใช่ว่าเวย์โปรตีนไม่ดีมีประโยชน์นะคนละเรื่องคนละประเด็นกันมันดีมีประโยชน์แต่มันด้วยการอักเสบเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนะฮะ พวกเครื่องในทุกชนิดนะครับตั้งแต่ปอดตับม้ามไต กึ๋นเลือดไส้นะครับหลายทุกคนก็หลายท่านก็ชื่นชอบอยู่นะครับในเรื่องของเครื่องในแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับปอดตับม้ามไตกึ๋นแม้กระทั่งตัวเลือดไส้นะครับบางท่านก็ตื่นเช้ามาก็ ชอบทานข้าวต้มเลือดหมูนะครับอร่อยไหมร้อนๆอร่อยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเครื่องในนี่แหละครับมันเร่งการอักเสบในร่างกายของเราริดสีดวงของเราจะปวดทรมานนะครับ นะพวกปลาน้ำจืดนะครับ บางพวกนะครับ ก็มีเช่นพวกปลานิลนะฮะปลานิลนะปลาทับทิมทานได้นะครับทุกท่านปลาทับทิมทานได้แต่ปลานิลทานไม่ได้นะครับนะพวกปลาดุกปลาสวายปลาหมอพวกนี้ปลาเสืออย่างเงี้ยนะครับพวกนี้อย่าไปทานนะครับนะจำเช่า ที่เราทานได้ก็คืออย่างเช่นพวก ปลาช่อนปลาทับทิมปลาตะเพียนปลาขาวอย่างเงี้ยทานได้นะครับนะปลาตะเพียนปลาขาวนะทานได้นะครับ นะฮะ นะครับ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของอาหารทะเลนะครับก็เป็นแหล่งโปรตีน ที่ เราทานเข้าไปแล้วได้โปรตีนนะครับแต่ว่า อาหารทะเลนะครับมันจะมี2ด้านอย่างที่บอกไปด้านดีมีประโยชน์ให้โปรตีนมีโอเมก้า3 6 9อะไรนั้นอันนั้นส่วนนั้นดีแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเขาไปเรื่องการอักเสบนะครับ นะฮะในทางคลินิกเองนะครับนอกจากตัวอาหารทะเลแล้วนะครับพบว่าตัวกุ้งหอยปูนะครับกุ้งหอยปูแม้ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มนะน้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันเลยนะครับเป็นตัวที่ไปแสลงหรือเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับกุ้งหอยปูนะครับถ้าเป็น ปลาทะเลลึกๆที่เป็นอาหารทะเลก็คือกุ้งทะเลหอยทะเลปูทะเลปลาหมึกพวกนี้แสลงนะครับพวกปลาเก๋าปลากระพง ปลาแซลมอนปลา ทูน่าอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นแสลงนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากทะเลน้ำลึกนะครับสะอาดปลอดภัยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเขาเร่งการอักเสบสิ่งหนึ่งเขาก็ให้ประโยชน์กับเรานะครับแต่ว่าพอเราทานประจำนะครับตัวก้อนริดสีดวงของเราจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นร่างกายของเราเกิดการอักเสบภายในมากขึ้นท้องมันจะผูกเรื้อรังไม่หายสักทีหนึ่งนะครับเราก็หลีกเลี่ยงไปทานโปรตีนที่มันไม่แสลงแล้วกันนะครับ นะครับก็โดยสรุปนะครับโปรตีนที่เราทานได้นะครับก็คือ พวกถ้าเป็นโปรตีนมาจากพืชนะครับก็คือถั่วเหลืองถั่วเขียวนะครับถั่วเหลืองถั่วเขียวนี่ทานได้นะครับนะฮะถั่วเหลืองเราก็เอามาทำเป็นเต้าหู้หลอดสีขาวถ้าเป็นถั่วเขียวนะครับถ้าเป็นคนไข้ผมก็จะแนะนำให้ ทานนะครับอย่างเช่นวุ้นเส้น 100% อย่างเงี้ยวุ้นเส้น 100% แล้วก็ทานได้บ้างนะครับทานได้บ้างนะฮะแล้วก็เอามาทำพวกถั่วเขียวต้มนะถั่วเขียวต้มใส่ซูคราโลสอย่างเงี้ยครับก็ทานเป็นของหวานได้นะครับนะฮะก็ โปรตีนนะครับโปรตีนที่อาจจะมาในรูปของหมักดองนะครับแล้วก็เป็นที่ยอดฮิตกันนะครับอย่างเช่นพวกปลาร้าพวกกะปิพวกเคยอันเนี้ยนะครับผมก็พูดในเรื่องของอาหารหมักดองไปแล้วนะครับว่าแต่ว่าพวกปลาร้ากะปิพวกเคยหลายท่านก็จะมาแย้งผมว่ามันก็มีโปรตีนสูงนะคุณหมอผมก็ไม่เถียงนะครับแต่ว่ายิ่งโปรตีนเหล่านี้นะครับผ่านกรรมวิธีเรื่องของการหมักดองนะครับมันจะทวีความรุนแรงเร่งการอักเสบมากขึ้นหลายเท่าเลยนะครับนะอันนี้เราก็ควรงดเด็ดขาดนะครับแม้กระทั่งพวกถั่วหมักนะครับถั่วหมักนะก็เป็นกระแสยอดฮิตเหมือนกันนะครับถั่วเหลืองนั้นดีมีประโยชน์นะครับแต่ว่าพอมาหมักกระบวนการหมักแล้วมันก็พอเราทานเข้าไปในร่างกายของเรามันจะเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนะในไลฟ์นี้ก็อยากเอาเรื่องของโปรตีนมาฝากทุกท่านมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวหลายท่านก็ทราบหลายท่านก็ไม่ทราบหลายท่านก็อยากจะมาแย้งกับ Mor-A นะครับผมก็น้อมรับนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมเจออาจจะไม่ตรงกับผู้รู้หลายๆท่านนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผม เอามารักษาคนไข้และคนไข้เห็นผลจริงนะครับงานวิจัยของผมคืองานวิจัยที่รักษาคนไข้จริงในคลินิกนะครับก็เอามาฝากทุกท่านนะครับหลายท่าน ที่ฟังแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องของริดสีดวงทวารอยู่นะครับท้องผูกเรื้อรังอยากจะรักษาของ Mor-A แพทย์แผนไทยกับ Mor-A แพทย์แผนไทยต้องทำอย่างไรนะครับ Mor-A รักษาอย่างไรนะครับผมเองนั้นมียาแผนโบราณนะครับที่ไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังนะครับทั้งหมดเลยนะครับการอักเสบภายในของเราจะเริ่มยุติลงนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ยาชุดปรับสมดุลนะครับคอร์สนี้นะครับใช้เวลา35วันถึง40วันนะครับหลังจากนั้นก็เป็นยาชุดฟื้นฟูร่างกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับร่างกายเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงพร้อมกับ คนไข้ผมเป็นคนไข้ผมนะครับสิ่งที่ผม เน้นและก็บังคับก็ว่าได้ก็คือเราต้องปรับการอยู่การกินใหม่ นะครับสิ่งที่เราทานได้คือหมูปลาช่อนเมล็ดทิพย์เต้าหู้ถั่วเหลืองชีสหลอดสีขาวเราทานในสัดส่วน 60-70% ผักก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับทาน30ถึงสัดส่วน 30-40% นะครับส่วนเครื่องปรุงก็เกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือก็เป็นเกลือแกงสีขาวอย่าเอาสีดำสีชมพูไม่เอานะครับแล้วก็ผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งนะครับผมเองจะเน้นให้คนไข้นั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับส่วนข้าวก็ลดลงมาค่อยๆลดลงมาให้เหลือ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงหรือไม่ทานก็ได้นะครับเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยเราทานยาแผนโบราณเข้าไปเราปรับกันอยู่กันกินไปแล้วก็ค่อยๆออกกำลังกายเท่าที่เราไหวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับร่างกายมันจะดีขึ้นไวมากนะครับถามบอกว่ามันเห็นผลไวไหมมันเห็นผลแต่ว่า Mor-A ไม่ใช่หมอเทวดานะครับที่ไปเสกให้ใครได้คุณต้องทำเองแล้วก็มีหมอเป็นพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดการรักษามันจะเห็นผลไวมากนะครับแต่ว่าท่านใดบอกว่ามาต่อรองนู่นนั่นนี่นะครับผมเองให้ ก็บอกว่าคิดดีๆก่อนที่จะมารักษา Mor-A เป็นคนที่จะบอกว่าจริงจังในการรักษาใช่ไหมใช่นะครับใช่จริงจังมากนะครับจริงจังมากเพราะอยากให้ท่านหายไวๆนะครับเราให้ท่านหายไวๆนะครับ ท่านหายไวเท่าไหร่ก็เป็นความสุขของหมอที่ให้กับคนไข้นะครับ นะก็ท่านใดที่อยากจะรักษาสนใจรักษาก็ติดต่อผมมาได้ในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับระยะทางนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคของการรักษาเลยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับระยะทางไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติตัวของคนไข้นั่นเองนะเราจะมีระเบียบวินัยขนาดไหนอาหารแสดงคำหนึ่งยาวเข้าปากทำได้ไหม ครับท่านอยากหายไวท่านก็ต้องทำให้ได้ในสิ่งที่ Mor-A พาทำนะครับผมเอง กับคุณหมอหนิงนะครับรัฐบาลคลินิกแพทย์แผนไทยนั้นอยู่ใกล้ชิดคนไข้นะครับเรารักษาคนไข้แม้ว่าระยะทางนั้นมันจะไกลแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการรักษานะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับในทุกช่องทางนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ฟังแล้วนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้ ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็น FC ในประเทศไทยของเราเองนะครับในอเมริกาแคนาดาทวีปยุโรปนะครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย นะฮะญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงพี่น้องของเราทางสปป.ลาวนะครับผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีมาตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เป็นริดสีดวงก็ขอให้หายไวๆท้องผูกเรื้อรังก็ขอให้มันจบไวๆออกไปจากร่างกายของเราเราจะได้ มีชีวิตที่ปกติเหมือนคนอื่นเขาไม่ต้องทุกข์ทรมานนะครับสำหรับไลฟ์นี้ผมก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ